สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Vibes ช่องที่พร้อมจะพาทุกท่านไปพบกับการรีวิวและการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหาร ยานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการยกย่องว่ามีศักยภาพสูงที่สุดในยุคปัจจุบันและยังคงถูกพัฒนาให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือ SU-35 รุ่นปี 2026 ซึ่งถือว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญของตระกูลเครื่องบินตระกูลสุที่โด่งดังไปทั่วโลก SU-35 เป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทที่พัฒนาต่อยอดจาก SU-27 โดยในปี 2026 รุ่นที่ได้รับการปรับปรุงล่าสุดนี้ได้สร้างความประทับใจให้กับวงการการบินและการทหารด้วยความสามารถที่ครอบคลุมทั้งการรบกลางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน และการปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ เครื่องบินลำนี้มีการออกแบบที่เน้นการผสมผสานระหว่างความคล่องตัวสูง ความเร็ว ความแข็งแกร่งของโครงสร้าง และเทคโนโลยีระบบนำร่องที่ล้ำสมัย สิ่งแรกที่โดดเด่นของ SU-35 ปี 2026 คือเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบเวกเตอร์แรงขับ 3 มิติ ช่วยให้เครื่องบินสามารถเคลื่อนไหวในอากาศได้อย่างอิสระและทำท่าทางซับซ้อนได้ที่เครื่องบินขับไล่ทั่วไปไม่สามารถทำได้ ความสามารถนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ระยะประชิดทำให้ SU-35 มีความได้เปรียบในสถานการณ์การรบที่ต้องการความคล่องตัวและการหลบหลีกสูง เครื่องยนต์ที่ทรงพลังยังทำให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้ถึงระดับเหนือเสียงอย่างต่อเนื่อง และมีรัศมีปฏิบัติการที่ไกลขึ้นกว่าเดิม ในด้านของเรดาร์ SU-35 ปี 2026 ติดตั้งเรดาร์รุ่นใหม่ที่มีขีดความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกล และสามารถติดตามได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน เทคโนโลยีเรดาร์ AESA ที่ถูกนำมาใช้ทำให้การตรวจจับและการล็อกเป้าหมายมีความแม่นยำสูงขึ้น และยากต่อการรบกวนจากฝ่ายตรงข้าม การเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับระบบควบคุมการรบช่วยให้นักบินสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว และลดความเสี่ยงจากภัยคุกคาม ห้องนักบินได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อรองรับการใช้งานในสนามรบยุคดิจิทัล มีจอแสดงผลหลายหน้าที่สามารถแสดงข้อมูลสำคัญได้พร้อมกันแบบบูรณาการ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากเรดาร์สถานะของอาวุธข้อมูลนำทางหรือการติดต่อกับหน่วยสนับสนุนภายนอก นักบินสามารถควบคุมทุกอย่างผ่านระบบควบคุมแบบ Fly by Wire ที่แม่นยำและตอบสนองอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งมีระบบช่วยตัดสินใจที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาเสริม ในด้านอาวุธ SU-35 ปี 2026 สามารถบรรทุกขีปนาวุธหลากหลายชนิดทั้งอากาศสู่อากาศระยะใกล้และระยะไกล ขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นรวมไปถึงระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง ทำให้มันสามารถปรับใช้ตามภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน่านฟ้า การโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ หรือการสนับสนุนภาคพื้นดินจุดแข็งคือการบรรทุกอาวุธได้จำนวนมาก และมีระบบควบคุมการยิงที่สามารถประมวลผลหลายเป้าหมายพร้อมกัน โครงสร้างลำตัวถูกสร้างจากวัสดุผสมสมัยใหม่ที่แข็งแรงและทนต่อแรงกดดันสูงแต่มีน้ำหนักเบา ทำให้ SU-35 ปี 2026 มีความทนทานและยังช่วยลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ในระดับหนึ่ง แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ แต่ก็ถูกออกแบบมาเพื่อลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากฝ่ายตรงข้ามได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆการปรับแต่งด้านอากาศพลศาสตร์ทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถบินได้อย่างเสถียรและทำมุมร่อนที่หลบเลี่ยงได้ดีกว่ารุ่นเดิม SU-35 ปี 2026 ยังมีระบบป้องกันตัวเองที่ทันสมัย เช่นระบบก่อกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ระบบปล่อยเป้าลวงความร้อน และระบบเตือนภัยเรดาร์เพื่อช่วยให้นักบินสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่อันตรายได้มากขึ้น การผสมผสานระหว่างความสามารถในการโจมตีและการป้องกันตัวเองทำให้ SU-35 เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ครบเครื่องมากที่สุดในยุคปัจจุบัน ความสำคัญของ SU-35 ปี 2026 ไม่ได้มีเพียงแค่ด้านสมรรถนะเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ และความพยายามในการตอบสนองต่อสนามรบที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ทั้งการรบแบบเครือข่ายการรบที่ผสมผสานระหว่างอากาศและภาคพื้นดิน รวมไปถึงความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบอาวุธอื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นในโลก SU-35 ปี 2026 ยังคงมีจุดแข็งที่น่าประทับใจความคล่องตัวสูงระบบขับเคลื่อนที่เหนือชั้นการบรรทุกอาวุธจำนวนมาก และเรดาร์ที่แม่นยำล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้มันถูกจัดอยู่ในระดับแถวหน้าของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 แม้ว่าจะยังไม่ใช่รุ่นที่เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนยุคที่ 5 เต็มรูปแบบแต่ SU-35 ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญและมีความสามารถในการรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ได้อย่างดี ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ SU-35 รุ่นปี 2026 ที่ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของเทคโนโลยีทางการบินและการทหาร และยังเป็นเครื่องบินที่มีความน่าเชื่อถือและถูกยอมรับจากหลายประเทศทั่วโลก หากคุณสนใจในเรื่องราวแบบนี้ และอยากติดตามรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์และยานยนต์สมัยใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Vibes เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในคลิปต่อไปขอบคุณครับที่รับชมและเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า